ติด ครับที่ใบสีปักสามดอกใบสีละสามใบสีสามอย่างอื่นปักช่วยกันปักจักปักกัน สี่ดอกก็ได้ เปิดน้ำเปิดนมเปิดอะไรทั้งหมดด้วยนะเปิดด้วย ปักได้เลยครับปักได้เลย เอื้อมปักข้างในก่อนนะครับเดี๋ยวธูปจะถูกแขนเดินอ้อมไปช่วยกันปัก อ้อมมาทางนี้ก็ได้จะอ้อมมาทางนี้ก็ได้อ้อมมาด้านซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยจะเข้าได้ทั้งสองข้าง คือปักลงปักลงไปเลย
เข้าไว้ลูกปู เนี่ยจิ้มตรงตาเขาดิ ระวัง ตาที่ตา
ได้วนไปเลยอ้อมไปได้เลยปัก จะปักกล้วยก็ได้กล้วยได้ง่ายๆได้คล่องๆ ปักใบสีปักสามดอกอย่างอื่นปักอย่างละดอกครับ
ไม่ถึงใช่ป่ะ
ปักแล้วอธิษฐานจิตนะครับขอพรขอความสำเร็จดอกไม้ที่เราหว่านลงไป กลีบกุหลาบทุกกลีบกลีบดาวเรืองทุกดอกกลีบดาวเรือง ทุกดอกของดาวเรืองให้โด่งดังชื่อเสียงจงหลั่งไหล สัมปทานหัวใจ จงโด่งดังที่สุดเหนือใครเหนือคน
สามดอก
เหลือแล้วมาปักกระถางธูปได้ทั้งสองข้างนะครับปักโน่นปักโน่นปักนี่ก็ได้ครับ ปักแล้วเดี๋ยวเราตั้งนะโมถวายของพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับ เหลือปักกระถางธูปก็ได้นะครับซ้ายขวาแล้วมาปักด้านหน้านี่ก็ได้นะครับ เวียมีคนเรียก พร้อมไหมครับพร้อมไหม พร้อมแล้วตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ พร้อมแล้วตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัคคี พาหู ปุผัง สักการะวันทนัง พรหมเมธพรหมัง อินตรัง เทวานัง อาจาริยะ เทวะ ธรณีคงคานัง สัพพะเทวานัง เทวตา อาคันตุกะ สาธุกัง มุนิวะ ระวะจนัง ครูอาจาริยัง นมัสการิยะ
นมัสการิยะ
เทวโสถี
เทวโสถี
ภวันตุเม
ภวันตุเม
สาธุ อุกาสะ ข้าพเจ้า ขอสักการะบูชา
ขอสักการะบูชา
ดอกไม้ธูปเทียนถวาย
ดอกไม้ธูปเทียนถวาย
พร้อมทั้งเครื่องตั้ง
พร้อมทั้งเครื่อง
มีบายสีเทพ
บายสีเทพ
บายสีพรหม
บายสีพรหม
บายสีครู
บายสีครู
หัวหมูเป็ดไก่
หัวหมูเป็ด
อาหารหวานคาว
อาหารหวานคาว
พร้อมผลไม้นานาชนิด
พร้อมผลไม้นานาชนิด
เพื่อสักการะ วันทา องค์พรหม องค์อินทร์เทพยดาทั้งหลาย ครูอาจารย์ทุกแห่งหน
ครูอาจารย์ทุกแห่ง
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
แม่พระคงคา
แม่พระคงคา
ล้วนแล้ว แต่เทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
เทพยดา
เทพยดา
ที่ล่องหน
ที่ล่องหน
สัญจรไปมา
สัญจรไปมา
ลุกขเทวา
ลุกขเทวา
อาลักเทวา
อารักเทวา
พฤกษเทวา
พฤกษเทวา
อากาศเทวา
อากาศเทวา
พระฤาษีทั้ง108พระองค์
พระฤาษีทั้ง108พระองค์
ที่อยู่ทั่วไป
ที่อยู่ทั่วไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอนมัสการ
ขอนมัสการ
น้อมถวาย
น้อมถวาย
สิ่งของทั้งหลายเหล่านี้
สิ่งของทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งพระพลา
พร้อมทั้งพระ
และที่ประทับ
และที่ประทับ
ขอจงรับ
ขอจงรับ
เพื่อให้เกิด
เพื่อให้เกิด
สิริมงคล สมบูรณ์พูนผล แด่ข้าพเจ้า ทั้งครอบครัวเรือน ขอให้มั่งคั่ง ไปด้วยเงินทอง ทรัพย์พัสดุ ขอให้เนืองนอง พร้อมทั้งยศถา ขอให้เจริญ วัฒนาถาวร ณบัดนี้ ขอให้อายุ จงยืนยง พร้อมพงเผ่า บริวาร ผู้จงรักภักดี ปราศจาก สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไร ไม่มาย่ำยี ให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีบารมี ยิ่งยืนนาน ชัยมังคลัง พระวันตุเม เอหิจงมา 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 อะหังวันทามิ มหาเทวะ มหาสลัม มหาวสกาลัม พระพิคเนวะ สวรัม พรหมานัง วิญญาณัง โอมทูปัง ทีปัง นินะโมนะมะ นมัสการัม ปุผัง ยะลือพระลังนิน ขอบารมี องค์พระพิฆเนศวรเจ้า และทวยเทพเทวา ทุกเหล่าชั้นข้าพเจ้าขออัญเชิญท่าน รับเครื่องบำบวง สังเวยสวงนี้ด้วยความปีติยินดี และอิ่มหนำสำราญ ด้วยเทิน ครับตามสบายระยะหนึ่ง เดี๋ยวที่ต้องกลับระยะหนึ่งก็มากราบแล้วก็ถวายหนังสือ ตอนนี้ควรมีแต่อะไร